พี่ตุ้มได้ข่าวว่าเจ็บแบบลึกเจ็บปวดเจ็บนานนี่อาการเป็นไงบ้างครับ
ถ้ามีอาการปวดหลังขึ้นมาเนี่ยคุณหมอเดินขึ้นบันไดน้ำตาร่วง
โอ้โห
แบบ
เดินขึ้นบันไดน้ำตาร่วงเลย
น้ำตาร่วงของพี่ตุ้มนี่คือไขว่ห้างล็อก2ชั้นค่ะ
ไขว่ห้างล็อกสองชั้น
คือ นึกภาพได้เลยคือไขว่นะคะ
เดี๋ยวนะฮะคือยังไงฮะ
และสควีซข้างล่าง
กลัวไม่มั่นคง
โอ้
สมัยก่อนเราก็นอนตะแคงเนาะแล้วก็พอเริ่มแบบเหมือนมีปัญหาไหล่ก็มานอนหงายพอนอนหงายก็เหมือนเดิมค่ะมีความรู้สึกว่าอ๋อไขว่ห้างมันสบายล็อก
ครับ
นอนไขว่ห้างนะคะ
นอนไขว่ห้าง
เปิดอันนี้แล้วก็ลงข้างล่างทวนเข็มนาฬิกา ถูกต้องค่ะสวยงาม ขึ้นช้าๆค่ะ 5 ครั้งนะคะ
ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าแค่นั่งผิดชีวิตจะเปลี่ยนขนาดนี้ครับผม
ปวดลึก
ปวดลึก
ปวดแสบ
ปวดแสบ
ปวดนาน
ปวดนาน
ปวดทั้งชีวิต
โอ้น่ากลัวมากๆ